Gin Pai Thai Rang สวัสดีค่ะ Hello everybody สบายดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง อขอบพระคุณมากมากนะคะสำหรับคอมเมนต์สำหรับทุกๆคอมเมนต์ ตอนนี้อากาศเดนมาร์กหนาวมาก หนาวจริงๆ แต่ยายน่ะได้ไปเก็บหอยนางรมแล้วนะคะ ไปเก็บมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเอามากิน <laughs> นั่นแหละค่ะ วันนี้ยายมีอาหารบ้าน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 นั่นก็คือ เอ่อหมกหน่อไม้นะคะ ที่ยายเคยทำลงคลิปไว้แล้ว ตอนที่ยายเข้ามาใหม่ๆ แล้วยายก็แช่แข็งไว้ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกซื้อต่อจากเพื่อนหนึ่งร้อยโครนนะคะ ได้หนึ่งกิโล เพื่อนยายเป็นคนอีสานเหมือนยายนี่แหละ เสร็จแล้ว เอ่อ ยายก็เอาเข้าเตาอบนะคะยายไม่ทอด เพราะว่ามันกระเด็น แล้วก็เหม็น ยายเข้าเตาอบเลยค่ะ เรียบร้อย ร้อยแปดสิบ เอ่อยายใช้ไฟร้อยแปดสิบแล้วก็มาเร่งเอาทีหลังร้อยแปดสิบประมาณยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็สองร้อยอีกประมาณห้านาที นั่นแหละค่ะ เพื่อให้มันเหลืองสวยทั่วกันเห็นไหม อืม แล้วก็มี ข้าวเหนียว <laughs> stickyrice โอ้นานแล้วไม่ได้กิน stickyrice ข้าวเหนียวนะคะ มาค่ะมา <laughs> ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนข้าวเหนียวยายวางไว้ตรงนี้เหรอเนาะ อืม อย่าวางไว้แถวเนี้ย อืม มาค่ะมากินกัน หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น อืม ผักแว่น ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นใบบัวบก พี่เอป้าสวัสดิ์บอก พอไปเปิดดูอินเทอร์เน็ตเป็นใบแว่นแก้วนะคะ ตอนที่เขามาจากเมืองไทยก็เกิดใบแค่นี้ค่ะ <laughs> แต่พอเธอมาเจออากาศหนาวเจออากาศเย็นก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ นะคะมากินกัน อืม ไส้กรอก อันนี้ยายก็จะบอกแฟนคลับต่างประเทศนะคะ ไส้กรอกนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเปรี้ยว ใส่ข้าวใส่วุ้นเส้น กระเทียมพริกไทย ตะไคร้นิดหน่อยนะคะ ที่เพื่อนเนี่ยบอก เอาไว้ในอุณหภูมิห้องสามวัน วางไว้ อืมอร่อยใบใหญ่ๆเก็บไว้ชมเปรี้ยวพอดีอืมถั่วถั่วของแขกนะคะอืมคิดถึงบ้านอืมตอนเนี้ยรู้สึกรัฐบาลจะทำอะไรผิดพลาดนะคะเกี่ยวกับมิงอ่ะอืมวุ่นวายกันในรัฐสภาอืมไม่ค่อยเผ็ดพริกเขียว โอ้ เผ็ด เผ็ดอยู่เหมือนกัน อืม เป็นพริกของเพื่อนยาย ที่เขาเด็ดเด็ดออกมา ไม่รอให้แดงนะคะ เพราะว่ามันหนาว อากาศเริ่มหนาวแล้ว มันไม่แดงแล้ว มีความสุข มากินด้วยกันนะคะ ลืมไข่ต้มยัง ไข่ต้มเอ่อตะวัน น้ำปลาเนี่ยอร่อยอร่อย บ้านผู้ใหญ่ไม่มีหน่อไม้สดขายเด้อ มันเหนียว ข้าวใหม่ ข้าวที่บ้านผู้ใหญ่กระสอบละ พันสิบกิโล เอ้ยยี่สิบกิโล พันเท่าไหร่ หนึ่งพันขึ้นอ่ะหนึ่งพันโคนขึ้นนะคะ แพง อืมติดดีขนาด Food combination เอ่อ food food combination เป็นเซต <laughs> บ้านไม่ได้ พูดถึงเรื่องมิงต่อเนาะ คือทางรัฐบาลอ่ะ เขาออกประกาศมาใช่ไหมคะว่าให้ฆ่ามิง แล้วเขาใช้คำพูดที่ว่า จะต้องฆ่า ซึ่งมันผิดรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ก็กำลังไกล่เกลี่ยกันอยู่ว่า ทำยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ คือห้ามสั่งฆ่าแต่ว่าควรจะฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ห้ามสั่งฆ่าเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย ห้ามเลยขาด แต่ถ้าทาง รัฐบาลบอกว่า สมควรที่จะต้องฆ่า อะไรอย่างเงี้ย คือใช้คำพูดนะคะ แต่วันนั้นน่ะนายกท่านใช้คำพูดผิด หรือว่ารัฐมนตรี ไอ้กระทรวง อาหารและยาหรืออะไรยายก็เรียกไม่ถูกเนาะ เขาใช้คำพูดที่ว่าสมควรฆ่า เอจะต้องฆ่าอย่างเงี้ยนะคะ มันผิดรัฐธรรมนูญเขา แต่ยายก็ไม่เข้าใจว่า มิงเขาอยู่ของเขาดีๆจะไปถลกหนังเขาทำไม ตอนเนี้ย โลกเราก็วิวัฒนาการแล้วทำขนนู่นขนนี่ขนแกะอะไรอย่างเงี้ย ขนแกะ เออถึงไปเอาจากแกะมาแกะก็ไม่ตายแม้อันนี้มิงอ่ะ ฆ่าเขาแล้วก็ถลกหนังออกโอ้ยน่าสงสาร อือฮึ เมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบนะขนมิง เพราะมันเป็นความหรูหราเนาะ มีแต่ประเทศจีนค่ะที่ซื้อจีน จีนอเมริกา <laughs> เขาชอบมิงจากเดนมาร์กนะคะเพราะว่าเดนมาร์ก ดูแลสัตว์ดี ขนมิงก็จะสวย คือปฏิบัติเลี้ยงสัตว์ดีเงี้ยไม่ทรมาน แล้วก็ไม่ให้อยู่กันติดกันเกินไปอย่างเงี้ย อืม พวกยายก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านกัน พูดถึงกลับก็กลับได้นะคะเขามีเที่ยวบินพิเศษให้ แต่ <laughs> ไม่อยากกลับไปกักตัวสิบสี่วัน เรารู้เราไม่เป็นแต่กฎกฎหมายก็คือกฎหมายใช่ไหมล่ะ ว่าถ้ากลับเมืองไทยอ่ะยังไงก็ต้องได้ไปนอนโรงแรมสิบสี่วัน สิบสี่วัน <laughs> ไปอยู่บ้านได้กี่อาทิตย์ล่ะคะ อืม แต่ก็ดีค่ะป้องกันกันไว้ อืม อันนี้เป็นเมนูที่ยายแบบ Amazing มีคนถามยายไหมว่า แฟนยายกินปูไหมที่ยายไปตกไม่กินนะคะฝรั่งไม่กิน เขากินไม่เป็น ซูชิ อืม เผ็ด แต่เขากิน อาหารเหลายาย อืม พระเจ้าจอร์จ โอ้ยอิ่ม กินข้าวมากกว่าผักยายอะ จะเริ่มลดน้ำหนักแล้ว จะทานวันละมื้อ ยายไม่ค่อยชอบกินหมูนะยายจะหาแต่หน่อไม้กิน อืม อืม เลอะเทอะไปหมดแล้วมือ control ไม่ได้แล้วข้าวเหนียว ติดไปหมดเลย อีกคำนะ ไม่เอา ดูไส้กรอก อืม เปรี้ยว เผ็ด บ้านยายกินน้ำจากก๊อกนะคะ ไม่ได้กินจากขวด คือจ่ายค่าน้ำค่าอันนี้ทีเดียวไม่ต้องไปซื้อน้ำขวดมากิน เพราะว่าน้ำใต้ดินเขาเออเขาสะอาดมาก ที่สะอาดเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาแยกขยะ พวกแบตเตอรี่พวกอะไรเงี้ยเขาจะแยกเอาไปจัดเก็บอะไรของเขานั่นแหละ คือจะไม่ยอมให้เอาไปเผาแล้วก็ให้มันเอ่อลงมาเออลงไปโดนน้ำเขานะคะ อืม อร่อย ไม่มีกลิ่นคลอรีน ไม่มีกลิ่นเลย คือเหมือนเหมือนน้ำธรรมดา อืม แล้วเป็นน้ำแร่ด้วย เพราะมาจากใต้ดิน นั่นแหละค่ะ เจอกับยายใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ